ไปแต่หน้า
ชมบนรถ
เดินมาขึ้นฉากบ่
ขึ้นค่ะ
ขึ้นมึงร้องเพลงไหน
ลองห้าง
เกิดยังขึ้น
สัตว์
เอาขึ้นไปลองซ้ำเขา และเพลงอ่ะเสียตัวเพราะเขาได้ลองมาหมดเพื่อนนี่
บ่ค่ะบ่ถูกบ่ฮอดฉากค่ะครู
ฮอดหรือบ่ฮอด
มันบ่ฮอด
แล้วมื้อนั้นคือฮอดคือบ่ลอง
ลองไปแล้วเอาก็ มื้อนั้นมันเขียนว่าแค่พี่ชูใจแหม่
เอาเขาบอกมาแหน่มึงกลับมา มันจะปึกมานานบ่มีชื่อเจ้าของบัดเพลงเล่นไปแล้วกับบ่เตย
เออ ฟ้าใส่บางอย่างมันได้มาวะ
มาดิทำมันคือแล้วมึงก็ต้องเตยมึงเข้าใจบ่
อ่า
แล้วมึงสิถือกูด่าตลอดเลย
บ่ยัง บ่ยังหาใหม่
เอา
ผมเป็นคนหลอกกับบ่ยังหาใหม่
ยางหาใหม่หาไหลแล้วสู้นักร้องมีจักสูตรบัดนี้ มีจักสูตรตอนนี้ถามจากใจสีใดแน่
สีแดง
สีแดงมีอยืนบ่
ค่ะ
รองเท้าบูทมีบ่
ซาบูบ่มี
อย่ามาหัวหลอกกูด่ามึงได้นี่มึงมาหัวเห็นหยัง
<laughs>
กูด่าเนี่ยมาหาหัวหลอก
ซาบูบ่มี
ไปซ้อมเปิดใจสาวแต่กูให้เวลามึง3 มือ
ป๊า
คืนร้องกับเอมมี่ตลอด
ด
โอเคป่ะ
ป๊าดได้เราเปิดใจสาวแต่แท้
เข้าใจป่ะหญิง
เข้าใจค่ะ
บ่อีก100
ป้า
ขอบคุณค่ะ
ยังล่ะพอหยุด มันมาตั้งแต่ไหนล่ะพอหยุด
เข้าใจป่ะ
เยเบอร์
ให้เวลา3 มือ
แต่เยเบอร์เลย
ไปแต่งหน้าดำ
มาจากพี่ชา
มาสั่นจะถือแม่วิน
อย่าบอกดำอยู่ตานั้นบอกดำมันเลยด่าดำ
หน้าจะขอให้ดำอยู่
เราฝาก
ไม่ต้องบล็อกดำเลยตาบล็อกดำ
วันค่ะขายป่า
พี่ชาด้วยนะ
เออที่นี่แม่แก้ม
เข้าเรื่องมาเด็กรู้เรื่องไป
ไม่รู้เรื่องค่ะครู
เปิดใจสาวเตให้เวลา
น้องเบี้ยอยู่ใส่
ค่ะ
3 วัน
ค่ะ
understand ภาษาอังกฤษค่ะ
<laughs>
แล้ว
เออ understand มึงก็ต้องแย่ teacher อีปอบ
พากันด่ากันจะได้หัวหลอก
เอาแล้วก็ด่าไปดิอยากหัวพูดเนาะ
กระดาแหม เขาด่ามาแล้วเขามาให้การบ้านนั่งแล้วนะคะ
ด่า ได้แบบคลายขำ
โอกาสมาแล้วทำดีๆบ่อยมาไปไห่ใช่ไหม
โอ๊ย
มือนี่ล่ำไก่หนอมึงหามไหลบอกก็
เฮ้ยล่ำไก่ทาดอย่าไปนั่งไก่ทาด
เป็นอย่าง
เจ้านั่นน่ะ
มันเป็นอย่างมันเถ่าแล้วสัตว์ได้
<laughs>
นับหนึ่งนะนับหนึ่งแล้วนะบ้าเอกนะนับหนึ่งแล้วนะ
มันเปิด โอกาสให้ลองเปิดใจสาวแต่แล้วบ่ธรรมดาเด้ลูกตั้งใจเอาเด้อ
ตั้งใจเอานะคะหนู
เออถือว่าเห็นโอกาสโอกาสมาแล้วรีบเอาตั้งใจเอาเฮ็ดเนียบ
โอกาสมาแล้วนะคะ ฝากบอกน้ำสำหรับคนที่มาออดิชั่นแล้วบ่ผ่าน
ๆแม่นบ่ผ่าน
แต่มาเริ่มจากการเป็นแดนเซอร์ก่อนแล้วโอกาสมันจะมาเองนะคะ
มันจะมาเองเขาจะเห็นความนั่นเอง
ไม่ใช่ว่าออดิชั่นไม่ผ่านไม่ได้ที่หนึ่งที่สองแล้วก็ไม่อยากมาไม่ได้นี่เห็นไหมนี่มันยังมาเลยมันยังมาเต้นก่อนแล้วโอกาสมาแล้ว
แล้วก็ควบ
ได้เตยได้จับไม่เวลาได้จับเห็นบ่ก็ได้เตยได้ยังได้มี FC F ดาบเข้าใจบ่
โอ๊ยกูมาศูนย์เอฟดากเจ๊
เพราะฉะนั้นฝากถึงคนจะมาออดิชั่นนะคะฤดูกาลหน้าออดิชั่นไม่ผ่านไม่เป็นไรค่ะ เราเริ่มจากแดนเซอร์ก่อนก็ได้และโอกาสมันจะมาเองนะคะ
ก่อน ให้มันรู้จังหวะ
นั่นบ่
วันนี้มอบการบ้านให้แล้ว ถ้าไม่ทำตายไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปหานั่งไกลๆ
ป๊าดเซอร์ไพรส์ค่ะพี่น้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเลยค่ะ
มาถามความรู้สึก
เจ๊มาแต่งตัว
ต่อค่ะถามความรู้สึกค่ะวันนี้ได้รับหน้าที่ร้องเพลง พี่จะไหนรู้สึกไหนลูก
ดีใจแล้วค่ะ
ดีใจ แต่งตัวให้มันเนียบๆผมกัดหวีขึ้นดีๆสปีนั่นสีลูกคักๆแต่งเนียบๆลูก
ค่ะ
เออเขาต้องมึงกระจกเขาต้องแต่งเนียบๆเดแต่งตัวให้มันดูดีเนาะ ขึ้นห่านจะบอกตาดำบอกตาดำบอกคือพี่เบิ่งแล้ว พี่เห็นแล้วบอกตาดำบอกคือกับน้ำตาลแล้วก็กากเพชรเบาๆอย่างเงี้ยสวยแล้ว นั่นล่ะ
บอกตาเขียวคือเยอะเวอร์
พวกตาคือไอ้
มันดำแต่ตัวบล็อกตาดำมันบอกคือยายสังเกตอยู่อย่าบล็อกตาดำเปลี่ยนเลยใช่ไปนั่งสังเกตกับคนที่เขาแต่งหน้าสวยๆแล้วเราจะแต่งหน้าสวยเองไปสังเกตว่าเพื่อนแต่งยังไง ค่อยๆปรับไป
มันไหลตั้งแต่ลงโสมแล้วล่ะ
โอกาสมาแล้วกับ
ความรู้สึกว่าตอนนี้ตำหุ่งก็เริ่มจืดๆแล้ว
โอ้ยเพิ่งเฮ็ดมาก็จะว่าอันนี้ดอก
อ้วนกินไหมแต่ เผ็ดดีแต่
แต่มันทวงเลย
ยังคือสิบ่สวง
เป็นวัด
โอ้ย
เป็นหวัดคือกัน
มาไก่ได้สิโอ้ย
ขอยก็เป็นหวัดเดตันดังเลยหายใจบ่ออกพร้อม
สิไก่
วันนี้มีหมอมานะคะฉีดยา
เดี๋ยวติด
ไปไปหาฉีดยา
ค่ะ
ไม่เอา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 
หมอมาคือมืดแต่จานเด็ก
ไม่เป็นไรหนูกินยา
หมอคนเดิมค่ะหมอผู้หญิงค่ะ หมอแล้วดีดิ
แม่ไม่เป็นไรหนูกินยาก็ได้
เอาเอ๊ะไอ้2-3 เดือนมาเซ้าหมอนี่ดิหมอมาฉีดยาชัยภูมินี่ล่ะ
ไม่เป็นไร
มันจะไปฉีดที่อื่น เป็นบัตรยามใดวะ
โอ้ยเป็นสองมือแล้ว
แมนสองมือคือกันอันนี้ก็สองมือคือกัน นี่ยังหายใจบ่ออกอยู่หายใจทั้งปาก <laughs> ตันดังแต่ว่าไข่ตันดังได้ซื้อ
ไม่ได้เป็นไข่ เออ
พ่อหนาวพ่อฮ้อนพร้อมกันเนาะลองเบิ่งแล้ว
ยิ่งควันสโมกนี่โอ้โหปล่อย
สมุกกี่ใบอะไรวะ
สบู่กิน
โอ้ย
อะไรอยู่
อันนี้ก็ได้
นิ้วไหม
หิวแหละ
จำมึงนั่งอยู่ไก่ขาทางระวังนะมันเดมือไว้
อุ้ย
อันทางนั้นเขียนคิ้วให้มันใหญ่ขึ้นเด้อหน้าเจ้าของบางใหญ่นั่นน่ะเออเขียนคิ้วฉันเรียกว่า อีหยังล่ะฉันเรียกว่าอันเฟียงหญ้าไม่ติดอยู่คิ้วฉันเด้ มันน้อยโพด
กูต้องไปให้ผู้ใดก่อนเขียนให้ กูต้องให้ผู้ใดก่อนเขียนให้
นี่
บ่แม่นที่เฮานั่งหัวเราะน่ะแม่
อ๋อ
กูได้แต่งไหนมา
พี่ต่อ
เว้นแปะยิ้มเว้ย
ทางนี้ก็ลืมเต็งนะพี่น้อง
เอากิน
ให้จังเต็งได้บ่มีไฟอย่างนี้ยังเต็งได้คือหมอลำสมัยเก่าแท้เนาะ นี่หมอลำสมัยเก่าไฟดวงเดียวก็จะหันหน้าใช้ไฟเวทีจังซี่ล่ะอีหลี ทันอยู่เด้แม่นบ่อายตะกี้หันหน้าใช้ไฟเวทีเนาะก็จะมีไฟดวงนึงลงมาจากเวทีแม่ซอง
ไฟปัว
เออ แล้วก็จะแต่งหน้าจังซี่ อันนี้
ไฟตูดกา
น้องแดนเซอร์พี่น้อง ก็เริ่มแต่งหน้าแล้วค่ะเพราะว่าเล่น
โอ้บ่ทัน ท่านเขาสิว่าเฒ่า
ว้าย เออ
แต้ม เลยล่าหนาเขียว
ก็ว่าพี่เพิ่นคักนอกเลยแล้วหน้าเขียววันนี้แม่เนาะ
หนูไม่ได้บูลลี่พี่เบียร์พี่เบียร์แกพูด
อุ๊ยตายแล้วโอ้
เล่นหนองคายอ่ะ แล้วพอในเกียร์เรายืน
อุ๊ย วันนี้สัญญาณอะไรแรง
ไอ้ต่อแต่งให้ไป กูสิได้อารมณ์ดีเบิดขึ้นนั่งหัวอยู่ไหนมึงอยู่เบิดขึ้น
มีแต่เสียงผู้เดียวเว้าเด้อขอเว้าแน่ขอเว้าคักๆได้เถาะมีแต่เสียงผู้เดียวเจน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 อยู่นั่งข้างเต้นหมอลำ เบาๆเนี่ยลูกเขาเป็นแม่ยิงลูก <laughs> เป็นบ่
มันหัวกาก
อีหลีเสียงผู้เดียวแม่ รักษาภาพลักษณ์ตัวเองด้วย สู้ๆเพิ่นมอบหน้าที่ให้แล้วก็ตั้งใจทำงานสู้ๆตั้งใจเอาลูก
นั่งความเพียรเนาะ
แฟนคลับเริ่มเข้ามาแล้วคนอื่นเขาก็จะเห็นเราเองตั้งใจลูกอ้อมน้อมถ่อมตนผู้ใหญ่บอกอะรับฟังเอาเสียใหญ่แมนวางตัวให้ดีๆ
สอนจำไว้
<laughs> อ้ายบัสวนแท้ <laughs> โอ้น้องหัวมวนพี่น้อง
เอาพี่น้องขอบคุณครับ
ไม่อย่างชนีไล่สายติ
เนี่ย
ไล่สายไฟ
เอาคลิปนี้ละ
ไปพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะบัดนี้ขอตัวไปแต่งหน้าก็พี่น้องค่ะดึกแล้วค่ะเดี๋ยวจะแต่งหน้าไม่ทันขึ้นแสดง3 ทุ่มนะคะ คลิปนี้ก็ไว้สำหรับนี้นะคะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พี่น้องอย่าลืมสับตะไคร้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ถามมาจับ โคตรเอาตรงเป็น